สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกวินธาราคันธรักษาค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงราตาบงกฎอิงพันธ์ค่ะ พวกเราเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนเจริญศิลป์ค่ะ นับตังเธอรู้ไหมฉันอยากเป็นนักมายากล แล้วเธอจะเป็นได้ยังไงล่ะ วิทยาศาสตร์ช่วยเราได้ ว้าว จริงเหรอ วันนี้ฉันจะได้เวทมนต์ให้ปรากฏตัวอักษรบนผ้าผืนนี้ แล้วเธอจะทำได้ยังไงล่ะ ก่อนอื่นฉันจะแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะ หนึ่ง แป้งข้าวโพด สอง น้ำเปล่า สาม สารละลายไอโอดีน สี่ สารละลายวิตามินซีเข้มข้น และห้า ผ้าสีขาว
มีขั้นตอนการทำดังนี้
เรานำแป้งข้าวโพดผสมกับน้ำแล้วต้มให้สุก นำแป้งที่ต้มเสร็จแล้วมาเขียนบนผ้า แล้วนำไปตากไว้ให้แห้ง เตรียมสารละลายไอโอดีนและสารละลายวิตามินซีเข้มข้น จากนั้นเริ่มการทดลองได้เลย หลับตานะคนเก่งแล้วรอดูเวทมนต์วิเศษ ว้าวฉันจะหลับตาแล้วนะ คอยดูนะ ฉันจะทำให้ตัวอักษรนี้หายไป ได้เลย ฉันจะรอดู ว้าวมันหายไปจริงด้วย แล้วทำไมตัวอักษรบนผ้าผืนนี้ถึงขึ้นมาเองได้ล่ะ เพราะสาหร่ายไอโอดีนทำปฏิกิริยากับน้ำแป้งสุกที่เขียนอยู่บนผ้าผืนนี้ไง แล้วตอนที่มันจางหายไปล่ะ เพราะฉันฉีดสารละลายวิตามินซีเข้มข้น ลงไปบนผ้าผืนนี้ไงล่ะ ว้าว วิทยาศาสตร์มีคำตอบ
จากการทดลองสรุปได้ว่าสารละลายไอโอดีนใช้ทดสอบแป้งในอาหาร เมื่อไอโอดีนทำปฏิกิริยากับแป้งจะเปลี่ยนสีจากสีน้ำตาลเป็นสีน้ำเงินแกมม่วง และเมื่อฉีดสารละลายวิตามินซีเข้มข้นลงไปจะทำให้ปฏิกิริยาของไอโอดีนและแป้งจางหายไปนั่นเอง